โอเค ต่อมาเรามาดูที่โจทย์ข้อที่เจ็ดนะครับ ยังเป็นโจทย์ของเรื่องอัตราเร็วและความเร็วอยู่ โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆลองทำดูก่อน แล้วก็กด pause ดูแล้วเดี๋ยวพี่กลับมาเฉลย โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้พี่คิดว่าน้องๆน่าจะทำกันเสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย ข้อที่เจ็ด บอลลูนสามารถบังคับให้ลอยขึ้นลงในแนวดิ่ง โดยให้ลอยลง โดยให้ลอยลงในแนวดิ่งด้วยความเร็ว สี่ เมตรต่อวินาที ได้ระยะทาง แปดสิบ เมตร แล้วลอยลงต่อไปด้วยความเร็ว สาม เมตรต่อวินาที ได้ระยะทาง สามสิบ เมตร แล้วบังคับให้ลอยขึ้น ตรงนี้พิมพ์ผิดนิดนึงเนาะ ลอยขึ้น ให้ลอยขึ้นในแนวเดิม ลอยขึ้นไป ในแนวเดิมด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาที เป็นระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร เขาให้หาว่าอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของบอลลูนลูกนี้เนี่ยเท่าไหร่ อีกแล้ว ให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ยและคล้ายๆกับข้อที่หกเลย ถูกไหม คล้ายกับข้อที่หกเลย ฉะนั้นเนี่ย อย่างที่พี่เคยวิเคราะห์ไปในข้อที่แล้ว อัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ย เขาถามสองตัวถูกไหม สองตัวนี้เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ อัตราเร็วเฉลี่ยคิดจากอะไร อัตราเร็วเฉลี่ยคิดจากระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมด เพราะอะไร เพราะอัตราเร็วมันคือปริมาณสเกลาร์ ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ย ตัวบนตามนิยามตัวนี้ต้องใช้ระยะทางมาคิด ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นความเร็วเฉลี่ย ตัวเนี้ย ความเร็วเฉลี่ย มันต้องคิดจากการกระจัดทั้งหมดหารเวลาทั้งหมด โอเคปะ คือเนื่องจากว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ อย่างที่พี่ได้สอนไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวด้านบนที่เราจะนำมาคิด เราก็ต้องใช้ตัวที่เป็นเวกเตอร์เหมือนกันก็คือการกระจัดนั่นเอง โอเคปะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันของการคิดหาอัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ยคือ อันนึงใช้ระยะทาง อีกอันนึงใช้การกระจัด โอเคปะ ส่วนเวลาทั้งหมดตรงนี้ เหมือนกัน เหมือนกันก็คือเวลาตลอดการเดินทาง โอเคเนาะ โอเค ทีนี้วิเคราะห์เบื้องต้นไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราต้องนึกภาพให้ออกว่าโจทย์กำลังพูดถึงอะไร อย่างที่พี่ได้ย้ำไปในทุกข้อเลยว่าโจทย์ฟิสิกส์เราต้องนึกภาพให้ออกว่าเขากำลังพูดถึงอะไร ถูกไหมครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูไปพร้อมๆกัน มาดูไปพร้อมๆกัน สังเกตในข้อนี้มันจะมีการเคลื่อนที่ย่อยหลายการเคลื่อนที่มาก เนี่ยมีการเคลื่อนที่ย่อยถึงสามการเคลื่อนที่ ถูกไหมเนี่ย ถ้าเราค่อยๆดูเนี่ย อันแรกก่อนเขาบอกว่าลอยขึ้น ลอยขึ้นในแนวดิ่ง อ๋อขอโทษครับไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ต้องเริ่มจากที่นี่ ลอยลงในแนวดิ่งด้วยความเร็วสี่เมตรต่อวินาทีระยะทางแปดสิบเมตรก่อนอันนี้อันแรก ถูกไหม อันที่สองอ่ะใช้สีเขียว ลอยลงต่ออีกด้วยความเร็วสามเมตรต่อวินาทีระยะทางสามสิบเมตร อันนี้คือ การเคลื่อนที่ย่อยที่สอง มีการเคลื่อนที่ย่อยอีกอันหนึ่งคือ ลอยขึ้นในแนวเดิมด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาทีได้ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรอันนี้คือ การเคลื่อนที่ย่อยที่สามเห็นไหมมีถึงการเคลื่อนที่ย่อยสามตัวด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะวาดภาพออกมา จะได้ไม่งงค่อยๆดูก่อนดูที่เส้นทางสีแดงก่อนการเคลื่อนที่แรกเขาบอกว่า ให้บอลลูนเนี่ยลอยลง ในแนวดิ่งด้วยความเร็วสี่เมตรต่อวินาทีเป็นระยะทางแปดสิบเมตร สมมติเนี่ยสมมติสมมติตอนนี้บอลลูนลอยอยู่ที่ตำแหน่งนี้ที่สมมติ ช่วงการเคลื่อนที่ย่อยแรก เขาบอกว่าอะไรนะลอยลง สี่เมตรต่อวินาทีได้ระยะทางแปดสิบเมตรก็คือลอยลงมาอีกแปดสิบเมตรถูกไหมใช้สีแดง ฟึบ ลอยลงมา ลอยลงมา แปดสิบเมตร ใช้เวลาเอ้ยด้วยความเร็วสี่เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับนี่คือช่วงแรก ช่วงที่หนึ่ง ถูกไหมเป็นสีแดง ทีนี้เขาบอกว่าอะไรต่อมาดูช่วงที่สองแล้วลอยลงต่ออีกด้วยความเร็วสามเมตรต่อวินาทีได้ระยะทางสามสิบเมตร ช่วงที่สองใช้สีเขียว ลอยลงอีก สามสิบเมตร ด้วยความเร็วสามเมตรต่อวินาที ถูกไหม แต่ตอนนี้บอลลูน ลอยลงอยู่ ถูกไหม แล้วลอยลงอีก ถูกปะตอนนี้ ทีนี้ปรากฏว่าพอจบปุ๊บเขาบอกให้ลอยขึ้นบ้าง มาช่วงที่สามลอยขึ้นในแนวเดิมด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาทีไปในทางหนึ่งร้อยเมตร ถูกไหม สังเกตตรงนี้ความยาวมันอะหนึ่งร้อยสิบเมตรแล้วถูกปะพอลงแปดสิบแล้วก็ลงอีกสามสิบลงกันก็ลงหนึ่งร้อยสิบถูกปะ แต่เขาลอยขึ้นอีกหนึ่งร้อยเมตรด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาที ถูกไหม ถ้าเราวาดรูปใช้สีชมพู เราลอยขึ้น ปึ๊บร้อยเมตรต้องไม่ถึงที่ตำแหน่งเดิมเพราะอะไรเพราะตรงนี้หนึ่งร้อยสิบตรงนี้แค่ร้อยเดียวเอง ร้อยเมตร ด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาที ขึ้นมาอยู่ที่จุดนี้ นี่เป็นลักษณะนี้การเคลื่อนที่ของบอลลูนช่วงแรกเคลื่อนที่ลงแปดสิบเมตรด้วยความเร็วสี่เมตรต่อวินาทีช่วงที่สองเคลื่อนที่ลงสามสิบเมตรด้วยความเร็วสามเมตรต่อวินาทีแล้วก็ช่วงที่สามเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาทีเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเมตร โอเคนะจะอยู่ที่จุดนี้ถูกไหมครับ ซึ่งข้อนี้เขาให้หาสองอย่างคือ คือ อัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ย อย่างที่พี่ได้วิเคราะห์ไปอัตราเร็วเฉลี่ยต้องหาจากระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมดถูกไหมครับ ซึ่งข้อนี้โอเคระยะทางทั้งหมดเราสามารถหาได้อย่าง หาได้แล้ว ระยะทางทั้งหมดก็ต้องเกิดจากเส้นทางสีแดงบวกสีเขียวบวกสีชมพูถูกไหมเพราะว่าระยะทางเราต้องคิดจากความยาวตามเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ถูกไหม ซึ่งวัตถุเคลื่อนที่แบบนี้ เราก็ต้องบวกตรงๆ แปดสิบ บวก สามสิบ บวก หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย จากการเคลื่อนที่เนี้ยเราก็จะได้ว่าระยะทาง เท่ากับ แปดสิบ บวก สามสิบ บวก หนึ่งร้อย รวมๆเบ็ดเสร็จเป็น สองร้อยสิบ เมตร โอเคปะอันนี้คือระยะทาง คราวนี้การกระจัดล่ะ การกระจัด การกระจัดอย่างที่พี่ได้บอกไปว่าการกระจัดเราต้อง ลากจากจุดแรกไปจุดสุดท้าย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จุดแรก ถูกไหม ถ้าเราสังเกต เพราะบอลลูนมันเริ่มจากตรงนี้ จุดแรก อันนี้จุดสุดท้าย บอลลูนมันลากจากจุดแรกมาจุดสุดท้าย นี่ อันนี้เส้นนี้คือการกระจัด เส้นในการกระจัดก็คือระยะนี้ถูกปะ ถ้าเราจะหาก็คือเอา แปดสิบ บวก สามสิบ ก็คือเส้นนี้ ลบกับ หนึ่งร้อย เราก็จะได้ออกมาว่าเส้นนี้เท่าไหร่ถูกปะ ซึ่งอันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ แต่ตรงนี้ร้อยเดียว เพราะฉะนั้นการกระจัดตรงนี้ก็ยาวแค่ สิบ เมตร ฉะนั้น พี่ใช้คำว่าขนาดการกระจัดเนาะ ทุกพี่จะเขียนแต่ขนาด เท่ากับ เอ่อ เอา แปดสิบ บวก สามสิบ ก่อน ก็คือเป็นความยาวของเส้นนี้ถูกปะ แล้วก็ลบกับ หนึ่งร้อย ก็คือได้ สิบ เมตรนั่นเอง ตอนเนี้ยเราได้ออกมาแล้วว่าระยะทางเป็น สองร้อยสิบ เราได้ออกมาแล้วว่าเป็นการกระจัดเป็น สิบ ถูกไหม เราเหลือเวลา สังเกตว่าโจทย์อะไม่ได้ให้เวลามาตรงๆ แต่เราสามารถคิดหาเวลาในแต่ละช่วงได้ ถูกไหมครับ เนี่ยถ้าดูทีละช่วง ถ้าเราดูที่ช่วงสีแดงก่อน ช่วงสีแดงเนี่ย ช่วงสีแดง อ่ะ ค่อยๆดู ฟืบแป๊บนึงนะ นี่เอาจดก่อน นี่ อ่ะ อย่างนี้ โอเค โอเค เรามาดูที่ช่วงสีแดงกันก่อน ช่วงแดงก็คือช่วงที่หนึ่งถูกไหม ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่หนึ่งเนี่ย เรารู้ว่าระยะทางมันเป็น แปดสิบ เรารู้ว่าความเร็วมันเป็นสี่เราสามารถหาเวลาได้ไหม หาได้จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหมครับแทนค่าเลย v เป็นสี่ s เป็น v เป็นสี่ s เป็นเท่าไหร่ s เป็นแปดสิบหา t ฉะนั้น t ก็ต้องเท่ากับยี่สิบวินาที ถูกไหม นี่คือเวลาในช่วงสีแดงช่วงแรก ถูกไหมครับ t คือยี่สิบวินาทีก็โน้ตไว้ ช่วงสีแดงใช้เวลายี่สิบวินาที ต่อมาคิดเวลาของช่วงสีเขียวบ้างช่วงที่สองคิดเวลาของช่วงที่สองเหมือนเดิมเรารู้ว่าความเร็วเนี่ยเป็นสามเมตรต่อวินาทีในช่วงที่สองระยะทางที่เราใช้คือสามสิบเมตรฉะนั้นเราย่อมหาเวลาได้ถูกไหมจากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหมครับก็แทนค่า v เป็นสาม s เป็นสามสิบหารด้วย t ถูกไหมฉะนั้น t ก็ต้องเท่ากับสามสิบหารสามก็เท่ากับสิบวินาทีนี่คือเวลาในช่วงที่สองถูกไหมครับนี่คือเวลาในช่วงที่สองต่อมาช่วงที่สามบ้างช่วงที่สามช่วงสีชมพูถูกไหมช่วงสีชมพูช่วงนี้นี่สีชมพูตรงนี้จากที่เขากำหนดมาให้เราเนี่ยเขาบอกว่าช่วงที่สามมีระยะเท่ากับหนึ่งร้อยเมตรถูกไหมครับความเร็วเป็นห้าเมตรต่อวินาทีเราจะหาว่าเวลาในช่วงที่สามเป็นเท่าไหร่ย่อมหาได้จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหมครับแทนค่าเลย v เป็นห้า s เป็นหนึ่งร้อย t ก็ติดเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย t ของเราก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยส่วนห้าถูกไหมก็คือยี่สิบวินาทีนั่นเองฉะนั้นในช่วงนี้ก็ใช้เวลาอีกยี่สิบวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วการเคลื่อนที่ของบอลลูนตามเส้นทางสีแดงสีเขียวแล้วก็ตามสีชมพูขึ้นไปเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบบวกสิบบวกยี่สิบก็คือห้าสิบวินาทีนั่นเองจบแล้วถูกไหมครับเพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าระยะทางเป็นเท่าไหร่การกระจัดเป็นเท่าไหร่โอเคเนาะจากตัวนี้ถูกไหมแล้วเรารู้แล้วว่าเวลารวมเป็นเท่าไหร่จบแล้วเอามาแทนค่าเลย ก็เริ่มจาก อัตราเร็วเฉลี่ย หาจากอะไรนะอัตราเร็วเฉลี่ย ระยะทาง ทั้งหมดหารเวลาทั้งหมด ซึ่งระยะทางจากที่เราคิดมาได้สองร้อยสิบ ถูกไหมครับ สองร้อยสิบ หน่วยเป็นเมตรนะอย่าลืมเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วยเราจะได้รู้ว่า หน่วยของอัตราเร็วที่ได้ออกมาควรเป็นหน่วยอะไรเวลาทั้งหมดจากที่เราคิดตรงนี้ ช่วงสีแดงยี่สิบช่วงสีเขียวสิบช่วงสีชมพูยี่สิบ ก็บวกกันให้หมดถูกไหมนี่คือเวลาทั้งหมด ในแต่ละช่วง หน่วยเป็นวิ ฉันก็จะออกมาเป็นสองร้อยสิบหารด้วยห้าสิบ หน่วยเป็นเมตรต่อ วินาที ยี่สิบเอ็ดส่วนห้าพี่ขออนุญาตติดเป็นเศษส่วนเนาะ โอเคจบอันนี้คืออัตราเร็วเฉลี่ยคราวนี้ความเร็วเฉลี่ยบ้าง เราก็ต้องคิดจากอะไรนะความเร็วเฉลี่ย การกระจัดทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดถูกไหมครับ งั้น จากที่เราคิดออกมาแล้วว่าการกระจัดก็คือการลากจากจุดแรกมาจุดสุดท้ายถูกไหมก็คือได้ออกมาเป็นสิบเมตร ก็สิบ หน่วยเป็นเมตรหารด้วยเวลาทั้งหมด ก็คือเวลาตัวเดิม ห้าสิบวินาที ฉันก็จะได้ว่าความเร็วเฉลี่ยเป็นหนึ่งส่วนห้าเมตรต่อวินาที โอเค ฉะนั้นข้อนี้ตอบอัตราเร็วเฉลี่ยเป็น ยี่สิบเอ็ดส่วนห้า เมตรต่อวินาทีและความเร็วเฉลี่ยเป็น หนึ่งส่วนห้าเมตรต่อวินาที โอเคนะครับ จบแล้วสำหรับข้อนี้โอเคเนาะ
ยกกำลังติดลบแสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกป่ะ ลบหายไปแหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ